ข้าวเท่าที่เขากินบอกแม่กินข้าวไม่ได้แม่ก็กินกลับไปเลย
ไปแล้ว ไปแล้ว
กัดปล่อยกัดปล่อยกัดปล่อย
ดอนไปแล้วดอนเบาๆเบาปุ๊บเบาสวยงามตึงนะตึงนะปังไปแล้ววัดเบาเบาเบาเออปล่อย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 เออปล่อยถ้าอย่างนั้นวัด
ไม่ยอมวะ
ไปนอน2 วันเลย
คุณบอกว่าไม่ต้อง ไม่เดี๋ยวนี้แค่ตักข้าวเท่าที่เขากินบอกแม่กินข้าวไม่ได้แม่ก็กินกลับไปเลย
ไปแล้ว
ปล่อยกัดปล่อยกัดปล่อย
ดอนไปแล้วดอนเบาๆเบาปุ๊บเบาสวยงาม
เอาแล้วครับ BG 30ทำงาน
เฮ้ ยเอาเลยเว้ยได้กินข้าวเย็นแล้วเว้ย
BG 30ทำงานครับผม
สะดุ้งเหยิง
มากันเรื่อยๆครับ
กินกับดอนได้ไงวะมันต่างผมอยู่เนี่ย
กัดที่ตัก
ยังไม่ต้องรีบดูด้วยดูด้วยเก็บ
มันยังไกลอยู่
ได้ปะ
มันยังอยู่ไกลอยู่
เฮ้ยยิ้มแล้วยิ้มออกแล้วเอ้ยกินพลังถั่วไป
ดึงคันพุ่งไปเลย
เดี๋ยวตดออกมา
ลุงกินหัวนี้ได้ไงเนี่ย
ดึงคันพุ่งไปเลย
ผมไม่กินเดี๋ยวไม่กินหัวนี้
เบ็ดเล็กด้วยขอดอยเล็กกว่าเราอ่ะ
เบ็ดเล็กไม่ได้เบ็ดเล็กๆด้วย
ไม่เป็นไรค่อยๆเล่น
ต้องค่อยๆเล่นเอา เล่นสายหวานเอายกคันเอาช่วยเอา
พี่สวีพี่อยู่ไหนอะ
ก็อยู่หลังคานี่ไง
ค่ะ
มุดไปดิสวิงพี่จะตักง่ายกว่า
เออ แม่งหนัก
กล้อง กล้อง
คือยกคันช่วยเอา
นอนเหรอ เอาพัดลมสายไม่ถึง
ครับวันนี้ก็ให้พ่อให้อานะครับพามาตกครับผม ผมก็ขอ เป็นคนถ่ายคลิปนะครับวัดบ้างเป็นบางครั้งบางคราว ผสมเหยื่อให้เรียบร้อยนะครับ ให้จัดหนักกันดูครับกับลำบ่มลุงจงนะครับ
ปล่อยมันเอาแล้วปล่อยมัน
แล้วก็ลำหัวตาล3 โลนะครับ
ยกคันช่วยเอา ยกคันช่วยเอา หนูออกไปนั่งมุมนู้นเลยข้างนอกอย่านั่งมุมนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวโดนเหล็กโดนเหล็กเดี๋ยวคันร่วงหมดเลย
นานาท่านไหนที่สนใจจะไปนะครับก็
ระวัง
อยากจะตกยังไงครับปั้นเหยื่อยังไงนะครับผสมเหยื่อยังไงใช้เม็ดโฟมขนาดไหนตัวเบ็ดเบอร์อะไรนะครับก็ทักแชทมาหากันได้นะครับใน
เหมือนไอ้กา
เฟซบุ๊กนะครับของผมก็คือนายโต๊ดตัวร้ายนะครับตะมุตะมินนบุรีนะครับผมหรือผมเป็นแอดมินเพจหมายตกปลานักล่าน้ำจืดอยู่นะครับหมายตกปลานักล่าน้ำจืดนะครับ
กาครับผม ผม ล้มคันลงไปครับโอเคครับ
ลองทักมาถามกันดูได้ครับเทคนิคมี
โอ้ใหญ่
โอ้ปลานิลใหญ่ครับผม
เยอะครับเดี๋ยวบอกให้ครับผม
เบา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 
ปลานิลไซโลครับผม
เบา ไปใหญ่
กัดกัดเอื้อมไปกัดเอื้อมไป
เอื้อมไปเอื้อมไปกันเอื้อมไป
ตัก ระวังขาดระวังขึงขาด
วางสวิงขาดระวังสวิงจะยกจะ
สวยงามครับผม
ทำไมใช้สวิงนี่ล่ะ
ยกอย่ายก
สวิงนี้มันตักง่าย
อ๋อเหรอ
มันสั้นมาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้
ตัวใหญ่
โห
โอ้โห
เข้ากับตัวแจ๊บเปล่า
โคตรใหญ่ โอเคครับผม จัดกันต่อไปครับ
มาเลยโอ้ทำไม
ตั้งกล้องแล้วไม่กิน
พุดเลยเหรอ กบดานเลยเหรอ
ไม่กบมาสู้อยู่ ไปคันดิ สู้อยู่นะครับ
กระเบนมาแล้วครับกระเบน
อากาศดีๆวิวสวยๆครับผมน้ำนิ่งสงบลมไม่กระดิกนะครับ ปลาก็กินเรื่อยๆนะครับไซส์สวยๆบรรยากาศเขาแหลมที่สวยงามนะครับผม
ไซส์ดีครับผม
เดี๋ยวให้มาดูข้าวเนี่ยมันโอเคแล้วยัง
ปลาอัดนะครับ ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วเวลานี้ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ
ก็ตากขึ้นแล้วบีบดูนะตรงกลางเป็นไตแข็งอ่ะพอเลย
ก็ที่ตัดต่อคลิปอาจจะไม่เรียงกันนะครับแต่ผมก็พยายามบันทึกไว้นะครับบางทีไล่คลิปให้ไม่ถูกนะครับผมคลิปอาจจะข้ามกันบ้างนะครับผม
สวยงามนะครับสับคันเองครับผม ไม่ได้ไปช่วยนะครับ
อยู่คนเดียวครับตอนนี้อยู่คนเดียว
ข้ามไหม ข้ามหรือใต้ครับผม
ไตดีไม่ขึ้นเลย
ใสไม่ขึ้นเลยอ่ะ ยี่สกหรือเปล่า ใช่ไหม
ใหญ่
นิน
ขึ้นแล้วครับจะขึ้นน้ำแล้วครับเดี๋ยวได้รู้ครับ ครับผม
ควงหน่อย
เป็นไรไม่เป็นไร
ออกละ
ขึ้นบน
มาละ
ขึ้นบนขึ้นบนครับวิ่งขึ้นบนครับ
มาละ
ปลาอยู่บนครับผมมาครับมาขวาแล้วครับปลานิลครับผม ถ้ารอดล่างปล่อยมันครับ มาครับผม มาครับผม
ต้องสวยมาก
มาครับผมใสดีมาก
ได้จ้ะ
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
คนนี้ก็พ่อแอดมินเองครับตกปลามาตั้งแต่หนุ่มๆครับผมตอนนี้จะ 60แล้วนะครับก็ยังมือฉมังเหมือนเดิมครับผม
ยังเล่นได้อยู่ช่วงนี้ครับผม โอ้โห ขอโทษครับโอ้โห ตัวนี้ใหญ่จริงครับ ใหญ่จริงครับใหญ่ที่สุด ทั้งวันของทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็แรงดีด้วยครับ
ไม่ยอมครับไม่ยอมตอนนี้ ต่างคนต่างสู้กันแล้ว
โอ้โหอ้วนติดปากบน ครับผมค่อยๆครับติดปากบนครับ สวยงามครับผม สวยงามที่สุดครับ ถึงไหมพ่อถึงไหม คันชมไหมถึงไหมครับ ถึงครับผมโทษครับ
ไซส์นี้มี2 กว่าถึง3แล้วครับ
สามผมว่าสามว่ะ ครับ
นี้ที่ได้นะครับช่างเลยนะครับก็ 2 โล
ร้อนครับผมโอ้โหใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยได้ครับผม
7 ขีดนะครับ 2โล 7ขีดนะครับปลาอ้วนนะครับผม
มือครับ ไม่ได้ครึ่งเลยนะครับ บังหัวได้แค่อย่างเดียวครับผม สุดๆครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราชมกันต่อครับ
เดี๋ยวมันจะมานี่แล้วก่อน
โอ้โห
ครับผม
เดี๋ยวผมเก็บให้ก่อน
ก็นั่นแหละมันต้องเตรียมมา
เมื่อกี้นินใหญ่3โลไปแล้วนะครับ
จะมาก่อนวันหลังวันยัง
ผมเก็บให้ก่อน
จากเมื่อกี้เจอชุดนี้นะครับกิน 2 คันคู่นะครับ
นะครับอันนี้ล่องไหนครับผม
มานี่แล้วมาฉีกซ้ายอย่างเดียว
เฮ้ย ทำไมมันขึ้นน้ำอ่ะไม่ใช่ปลานิลเหรอ
ฉีกซ้ายอย่างเดียวเดี๋ยว
ปลาวิ่งซ้ายครับผม
อยู่ซ้ายแล้วก่อน
ปลาวิ่งซ้ายนะครับลากกลับไปนะครับโหเอ็ง
เดี๋ยว
ไปได้กว่าเอ็น30 ปอนด์
ไปซ้ายแล้วไปซ้ายแล้ว
ได้ไม่ได้เลยถ้าอย่างเงี้ยต้อง
พ่อ
เดี๋ยวยกคันยกคันยกคันช่วย
เตรียมมาแล้ว
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้เข้ามาละ
ก็นั่นแหละ
นี่ไอ้ดอมไอ้ดอมอยู่ข้างนี้นี่ดอมอยู่ข้างนี้
เดี๋ยวนี้เลยเนี่ย
กายกา
ไอ้กาใหญ่
เอาเดี๋ยว
ช้อนได้แล้ว
เดี๋ยวเราอุ้ยเอา
ปล่อยปล่อย
ไปที่ช้อน
ไอ้ดอมไปข้างนู้นไอ้ดอมไปข้างนู้น
ไม่ต้องไม่ต้อง
ช้อนเลย ได้อะไรอยู่งั้นแหละ
อ้าว
แก๊สมึงนอนนี่เขาได้ตัวใหญ่สองตัวแล้วแก๊สเลย
ยังเชื่อเถอะยังไม่ง่ายๆหรอก
ยัง
ไอ้ดอมโอ้โหเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอออ่ะ
มา
เหมือนปากกาแล้ว
ปากกา
ปากกา
เอาอย่างนั้นเลยเหรอดอน
เอาแท่งเดียวก็พอทำไมเอามาหลายแท่งไหมล่ะ
กอเอ็นกอหน้าคันลงมาหน่อยครับมา ผมตักไม่ได้ปลามันไม่ยอม
มัน โอ้คันหักคันหักไปแล้ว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 
ปล่อยเอ็นไปเลย
<laughs> ปั๊มครับชั่วโมงนี้ถ้าปล่อยวิ่งนานครับ
ปั๊มอย่างเดียวโอ้เอาละคันหักไปแล้ว
เอ้ยเข้าใต้แพแล้วครับเข้าใต้แพแล้ว
ยัง
เออ
ใต้แพแล้ว
คันผมไม่เกี่ยวดอน
โต๊ะให้น้องค่ะน้องช้อนเนี่ยซับมาแล้ว
คันผมไม่เกี่ยว
เฮ้ยซับถ่ายก็ได้เอา
เอาปลาจะขึ้นชนแล้วเนี่ย
เอา
ตาด้วยมัน
แล้วกลับมา
เดี๋ยว
โอ้โหตัวแค่ เป็น ที่เป็นเอาโรงพยาบาล ลุงดำไปขึ้นทะเบียนหรือยัง ไม่ไปอ่ะ
อืม
นะครับ พ่อแอดมินตีเบ็ดนะครับ หวดฟึบๆเลยนะครับไกลนะครับเห็นตีอย่างเงี้ยตีไกลนะครับ
ถามเลยแล้วผม
ไปเลยย้อนไปวัดอนุวัด วัด มาแล้วโต๊ด โอ้ มาง่ายยังไง
มันก็ตึ๊ดๆอยู่เลย รู้ว่าเป็นตะเพียนเล็ก
มันจะเป็นตะเพียนใหญ่ป่ะ
โต๊ด
น่าจะตะเพียน
มาแล้ว
ก็สู้ดีอะ
เร็ว
สู้ดี
ถ่ายอยู่
ห้องกันนะยกช่วยก่อน
เป็ด
เดี๋ยว
เรา
ผมลงให้ก่อน
คันไหนอ่ะ มันซ้อนคันอ่ะ
เดี๋ยวปล่อยผมปล่อยผมปล่อยผม ปล่อยผมก่อน
กำลังพันครับผม
โอ้โห
ปลาหมอปลาหมอครับ
คนพ่อคนแม่ปลาหมอ ปลาหมอคนเขาแหลม
ปลาหมอครับ
ตัวใหญ่ว่ะ ลุงดังทำให้ตื่นแล้วเนี่ย
โอ้มันดึงตึงเลยเข็นให้ตะนอนไปวัด ตามตะนอนไปวัด โอ้ยไปแล้วตึงแล้วโอ้ย
โต๊ดตัวใหญ่อะโต๊ด
โอ้ ยมาเยอะมาแล้ว
ตั้งกล้องอยู่อ่ะ
เป็น โดนฝูงไอ้หมอเปถล่มแล้ว
ไอหมอเข้าแล้ววันนี้ท่านเนี้ย
หมอเข้าแล้ว ห่างหายไปนาน โดนถล่มแล้วดอนกู วันแมนโชว์นะครับไม่มีตัวช่วย
โน่นโน่นโน่นขึ้นนั่นน่ะ
ไม่มีตัวช่วย วันแมนโชว์อ้าว
พ่อเบ็ดอีกกี่ชุดนะ
โอ้โห
โอ้มาเอาไปลงกอไม้
เอาเบ็ดอีกกี่ชุดนะ
ก็ใช้
อะไร
ฟังดีๆนะครับ
ครีมฝ้าตัวนี้แล้วก็ครีมกันแดด
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
คัน
ตัวนี้
เย้ย
เดิมคันเดิม
ทางนี้
คัน
ของ
จะออกอยู่
เดิม
ไอ้แพรวา
แล้ว
คันเดิม
มันหน้ายุบตั้งเยอะเมื่อก่อนหน้าดำปื๋อเลยนะ เมื่อก่อนหน้าดำมากตุ่มเดี๋ยวนี้มันดีขึ้นตั้งเยอะเลย
จะออกอยู่แล้วเมื่อกี้
ยอมเสียเงิน600 กว่าบาท ชุดหนึ่ง600 700
เป็นไงอ่ะ
เอาตัวไม่เอาสีดำออกเหรอมันจะเกะกะนะ
ผ้าดำเนี่ยนะ
ตัดแม่งออกเลย
เป็นพักๆแล้วอ่ะตุ่มอ่ะ เติมน้ำตาลป่ะ
ของเขาเป็นนี่โอ้โหใครมาซ่อนนี้วันนี้ดูเบลอเบลาเลย
ใช้แล้ว
ไม่ได้ทำอะไรกับตัว เอ้ามันระบมไง
ครับดูหน่อย
เออ
ตัดแม่งออกดีกว่าเดี๋ยวเอาขาขึ้นไปผูกตรงนู้นรับมันไม่หรอก
โอ้โหวิ่งตาตั้ง ตัวเท่านี้
ไม่ใช่ คนละคัน
เอาคนละ
กดปลาก่อน
นี่วัดกันผิดเหรอพี่
นี่ไปไหนวะ
นี่ใจแดง ใจขาวไม่อร่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเอานมมา อันนี้ใส่น้ำ
เสียกาแฟหมด เออจะกินใส่นมก็กินไปแล้วแต่ปากใครปากมัน
เปลี่ยนใจกัดหลุดไปแล้ว
ลุงดำ ต้องให้มาเติมน้ำเต็มแก้ว ถามว่ากินกาแฟหรือกินน้ำ
พวกหนูกินน้ำ
สวิงก็พอ
ไม่รู้เลยหนูเอาตัวเอาคันเบ็ดหนูออกนะ
ทำไมวิ่งไกลขนาดนั้นนะ
วิ่งใส่
เฮ้ยทำไมใส่อย่างนั้นอ่ะอย่าใส่อย่างนั้นดิ
เอา
ใส่อย่างนั้นเฮ้ยเฮ้ย อะไรของพ่อเนี้ย
แต่แล้วเลอะเลือนพ่อโต๊ะ
เอามาข้ามมา ขึ้นแล้วขึ้นน้ำแล้ว
โอ้พี่ติ๊กไม่ละลายเลย
ตัว เล่นเอาตัว
อะไรอ่ะ
ปลานิล
ตาเนี่ยเมื่อไหร่จะได้กินเลย
ไฟสวยบอกว่าไฟสวยมันไม่ยอมตั้งแต่ขึ้นมันตั้งแต่ขึ้นหัวในน้ำแล้ว
คนไปสิก็น้ำมันข้างล่างเย็นข้างบนร้อน มันน้ำมันไม่ร้อนแล้วนะมันเย็นแล้ว
จะอ้อมไปนู่นไป
ไม่ต้องอ้อมไม่ต้องอ้อมขึ้นน้ำแล้ว
เห็นปะไฟสวย
โอ้
เห็นปะ
ขึ้นละขึ้นละ
ของใคร
ไฟสวย
อาหันกล้องให้หน่อย
เออวางนั่นแหละ มันไม่ปิดมันไม่เปิดอ่ะ
นิ่งเกินไป
ไม่ ต้องเปิดจอหันกล้องเดียว
คันใครเนี่ยคันเนี้ย
หันพ่อ
มาอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้อง
เห็นเปล่าเห็นอยู่นะ
นี่ เห็นแน่
ไปขวามาแล้ว
อุ้ยไอ้นินด้วยอ่ะ ตัวที่หลุดไปเมื่อกี้ป่าวะลุงดำ
ใช่ใช่เ
ฮะ
เงียบๆนะเงียบๆนะ
ดี๋ยวเดินตามลงมาเดี๋ยวเดินตามลงมา
เงียบๆนะเฮ้ย
หันมาข้ามนี่เอามาเลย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 
เงียบๆนะ เงียบๆนะช็อต
เอามาเลย
ไอ้ลองมันหลุดหนึ่งช็อตด้วยนะ
เกี่ยวปากหน่อยเดียวเอง
โอ้ยกดมาแล้ว
โอ้ย
ตัวดิ
ขอหน่อยเถอะช็อตเนี้ย
ไอ้ที่พ่อหลุดไปตรงนี้แหละ
จำได้ด้วย
ว่างั้นนะ
โอ้โหอาดอน
นี่ก็นี่ ใส่นี้เลย โอเค
เป็นไงคะปลานิน มาอีกแล้วนี่ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้ ตัวโคตาระใหญ่เลยนะคะ โอ้โห สนใจมาได้นะคะแพน้าแอร์เหยื่อลุงจงหัวตาล
จัดไปครับนะ ลุงจงครับผม
ที่อยู่ข้างในแม่งชัดแจ๋วอยู่ข้างนอกมืด
ทำรับแบบนี้ปล่อยตัวให้มันเลย
หาแดด เนี่ยดูท่าเขานี่
อะไรครับอะไรครับมันคืออะไรครับ ตั้งกล้องไว้ก่อนครับผม ตั้งกล้องเลยครับแบบนี้
ยึกยักยึกยักวะ อย่างใหญ่อย่างใหญ่
ทุกคันครับ อืด
โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไอ้นินแน่เลย
นางฟ้าบิ๊กนินโอ้โหใช่เหรอ ไม่ใช่ยี่สุกเหรอ แต่ยี่สุกมันต้องวิ่งกันนะ
ใช่ปลานิน
อันนี้อย่างใหญ่เลยเนี่ยใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกมั้งเนี่ย
อย่าให้มันมุดนะ คัดออกซ้ายไปให้มันซ้ายไปเลย
เดี๋ยวนี่
เบาลอยแล้วพ่อขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โอ้โห ดูงัดคัน
ไม่ไปวัดแล้ว
ดูปั๊ม นี่เบ็ดเบอร์2ให้ปั๊มอย่างนี้กันเลยนะ
โอ้
โหเสียงเบรกไม่เปิดเลย
เปลี่ยนกาไหมเปลี่ยนกาไหม
ว่าไม่ใช่ปนินแล้วว่ะ
เปลี่ยนกาไหม
อุ้ยใช่ไอ้นิน ลอยน้ำแล้วครับ น็อกน้ำแล้ว หลังเข้ามาเรื่อยๆพ่อระวังมันดิ้น
เปลี่ยนกาไหม ตั๊กไอ้ตั๊กถามพ่อได้เปลี่ยนกาไหม
ไปฝั่งเดิม โต๊ะรับคันฝั่งเดิม ไปรับคันฝั่งนู้นไปนู้นแล้ว
เดี๋ยวปล่อยมันก่อนอัดไปก่อนอัดไปก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆให้อัดไปก่อนหลังมันเข้ามา
ไปนู้นแล้ว เบรกแทบจะสนิท เบรกแทบจะสนิท
ปล่อยไปเรื่อยพ่อไม่ต้องรีบ
มันคืนนะ
ไม่ต้องรีบ
คุยละคุยละ มันคุยละ เบรกแทบจะสนิทโอ้เอาคันนี้มาด้วยเอาคันนี้มาด้วยวะ ไปชัวร์เลย
ที่ขั้นไหนลูก
เอาไม่คันเอาไม่คันเอา มาเอาคันนี้ไปด้วยโต๊ะอย่าให้เอาคันนี้ไป จับคันนี้ส่งพ่อก่อน
ถ้าติดโควิดก็ติดด้วยกันละครับ
อ้อมมาอ้อมมา เออเอ้ยไม่ได้อะ
ได้แล้วได้แล้ว
ไม่ได้พ่อไม่ได้
เอาน้ำในขวดมา
เดี๋ยว
พี่มึงมารับลุงดำหน่อยดิสุดแขนแล้วไม่มารับเบ็ดล่ะ
โอ้โห พังกันหลายรอบแน่เลย
พ่อไปหมุนมันด้วยแหละ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดให้มันวิ่งไป
เปิดเลยเปิดเลย เปิดปล่อยมันก่อน
เอาให้มันน้อยคันไป เดี๋ยวโอ้โหคันไอ้โต๊ะมันเกะกะ
เออ
อยู่ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวรอผมล่าง
โอ้
ไม่ใช่มาขึ้นมาเป็นในหมอเปนะ อย่างขำเลย แก้วอะไรใส่ไว้ แก้ว แก้วที่ตัก
โอ้โห บิ๊กนินมาแล้วครับบิ๊กนิน
เดี๋ยวพี่กัดไอ้หลุดแล้วนี่หว่าหนียังไงวะเนี่ย
อย่า หลุดแล้วหลุดอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งทำอะไรสิเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ใจเย็นใจเย็น
สองตัว โอ้โหผมบอกแม่ปลาแต่ละตัว
ไม่ต้องพูดกัน
สาม
จากตัวเมื่อกี้ห่างไปกันไม่ถึง10 นาทีนะคะตอนนี้มาอีกแล้วนี่มาอีกแล้วนี่พากันเห็นมาอีกแล้วไม่ต่ำกว่า2 โลเลย มาอีกแล้วเหยื่อลุงจงหัวตาลนะคะแพน้าแอร์จัดไป ติดต่อเหยื่อได้
น้องกัดมาแล้วครับวันที่ 2ทำงานแล้วครับ
เฮ้ย
ปิดเบรกเลยครับน้องกัด
ขึ้นมาเป็นอะไร
วันนี้แล้วส่งมาข้างนี้เล่นข้างนี้เลยลูกนินใหญ่
ปลาตะเพียน
อัดเลยอัดตรงนั้นแหละ
นะ ไม่ได้เรื่องมาข้างนี้เลย
ช้อนได้ช้อนนี่ได้
เออช็อตนั้นได้อัดเลย
ย้ายข้างนี้ติดนู่นเลยค่อยๆค่อยๆจนเข้าห้องเกียร์เหยื่อ นินอันนี้นินใหญ่
สวิงอ่ะ ไม่ใช่สวิงเล็กอ่ะเออ
ตุ่มเลิกขี้เลยออกมาดูลูกก่อน
เช็ดหัวมันขึ้นมาครับเช็ดหัวมันขึ้นมานะครับผมไปอยู่นี่แล้วไปอยู่นี่แล้ว
ทำไมไม่ขึ้นนักเกียร์กล้าเหรอ
ไปอยู่นี่แล้วครับ ใจเย็นครับใจเย็น
อยู่ใต้แพแล้ว
อะไรครับใจเย็น
ดูคันด้วยครับดูคันด้วย ดูคันด้วย ร้านมันดึงก็ให้มันดึงไปไม่เป็นไร
เหนียวไม่กลางไม่หายเลย
อยู่แค่ตรงนี้เอง
ไม่ยอมขึ้น
เล่นไปดิ
เบรกนิดหน่อยก็ได้แบบ
ไม่เป็นไรพ่อ มันเล่นไปดิ เล่นไปครับเล่นไปไปเรื่อยๆครับ ไม่ยอมครับผม
ขึ้นมาเป็นไอ้กาอย่างเงี้ย
ไม่ยอมครับผม
กด
เป็นไงครับ ไม่ยอมครับเป็นไง10
กดคันหน้าดูเลย
ฟุต
10
เมอร์เมดเป็นไง งานแข็งแข็ง
พุทธกา
ปากกามาแล้วครับ กาก็กาครับกาก็เอาครับ
เขาจะเอากาไปทำแดดเดียวครับ
กาผม
ถ้าเล่นนานแย่กา
กา กดอีกแล้ว
กดอีกแล้ว
อะไรไอ้กดเหรอ
กาครับไปกา ขอดูหน้าคนอัดหนะครับ เหี่ยหล่อ
คันพุ่งลอกลั่น
เป็นไง เป็นไง เอามันขึ้นรับแดดหน่อย เป็นไงเชิดหัวมันขึ้นรับแดดหน่อย
ไม่ยอมหรอกมันเห็น
เป็นไง
มันเห็นคนรูปหล่อ โอ้
ไอ้กามันขึ้นยาก
ย หมดแล้ว ช้อน
หมดแรงแล้วเอาเนี่ยยิงแทนที่จะปล่อยลงมา
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่น
มันแกล้งกัน
แทนที่จะปล่อยค่ะ นี่มันหย่อน มันก็เลยกระโดดซะ มาทีนี้มา
ไม่หนูไอ้นี่
ทีนี้
ก็ขึ้นนานไอ้กา
เอ็นมัน ยืดเกินไปลูก อยู่แล้ว
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับผม
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
สองมือยกคันครับสองมือยกคัน
วันที่สองครับผมนี่เมื่อกี้ครับนั่งกันอยู่เป็นกลุ่มเลยครับพอปลากินวิ่งครับวิ่งหนีปลาไปอาบน้ำครับใครอัดก็อัดครับ
วงแตก
อาบน้ำไม่เอาแล้วเนี่ย
เนื่องจากวันที่สองไม่มีใครอยากแล้วครับ
ไม่เอาแล้วครับโอ้โหวิ่งขับซ้ายสุดๆครับซ้ายสุดๆ
ครับผมเราไปรอปลาดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปเอาสวิงกันครับ
วงแตกเลยครับ
เอาไปอะไรครับ
โอ้ใส่รองเท้าได้ร้อน
เดี๋ยวนี่ให้เอามา เราไปเอาสวิงวะ
ปลามานี่วงแตกกันหมดเลย
แล้วผมปลากินมานู่นแล้วครับปลากินมานู่นแล้วครับ
อยากจะขี้นะแต่มันยังไม่เต็มที่
อาบน้ำดีกว่าครับ
ครับ
รอแล้วครับ
กดหัวไว้เนี่ย
มาซ้ายเลยครับไปพี่มาซ้ายมาซ้าย ซ้ายเลยครับมันจะเข้ามาฝั่งนี้แล้วครับมันจะรอบแพแล้ว
ไอ้แพรลูกไอ้สาวอะ
ตีเมื่อกี้นี่ครับตีปุ๊บกินปั๊บครับผม นี่เป็นวันที่สองนะครับ
มันบอกว่า
ถ้าไอกาก็ตัวที่7แล้วครับ
ป้าชอบอะไรนะ
ถ้าไอนินก็ตัวที่10เท่าไหร่แล้ววะ 10 13 15
หนูอยากกินอ่ะ กินนะ
ตัวมา15แล้ว
16 16 ตัว
ซื้อมาทำป้า
ตัวที่16กับปนิน
อันนี้ไส้อะไรป้าบอกไส้ไก่ ป้ามี
อื้อหือ
ไส้ไก่ หนูอยากกิน
อะดอมมาเล่นข้างนี้
หนูอยากกินหนูไปเอาตังค์แม่มา
ครับผม
อะดอมมาเล่นเข้ามาข้างนี้
ถ้างั้นหนูไม่กิน
ครับผม
ตอนนี้มันเห็นแก่ตัว
มานี่แล้ว
สั้นครับ
มันลอยไงวะมันลอยไงวะ
มันบอกว่ามันขอกินหน่อย
มันมาจะมาข้างนี้แล้วจะมาต่อข้างนี้แล้ว
ก็เลยบอกเวลาป้าซื้อลูกชิ้นแม่ป้ายังจ่ายตังค์เลยนะ
เอาเลยอัดเข้ามาเลย
ก็สอนมันนะ
เอาขึ้นเข้ามาแล้ว
เวลาแพรไปซื้อของเขาแพรก็ต้องจ่ายตังค์เหมือนกันนะเข้าใจไหม
เฮ้ยกระชังไอ้กัสยกกระชังขึ้น
ไม่ กินแล้วป้าวันนั้นมา
กระชังขึ้นมาวางข้างบนก่อนกระชังขึ้นมาวางข้างบนก่อนให้เขาเล่นให้ถนัดก่อน
ป้ามีกล้วยไหมหนูอยากกินกล้วยบอกไม่มีหรอกหนูขอตังค์แม่ไป ซื้อเลยที่ร้านลุงเขาอะกล้วย20 บาท
โอ้
มาแล้วครับมาแล้ว
ยโอ้ ยโอ้ยโอ้ยสุดกระดิ่งกระติ่งแมว ไปแล้วค่ะไปแพ้แล้ว
เข้าใต้แล้วพ่อมึง มันพาเข้าใต้
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
ไปติดเชือกแล้วเอาไปหน่อยไปแพ้แล้ว
แพแล้ว
มันไม่โคตรดีวะ
มันก็ไม่เอาตังค์ไปซื้อนะ
ไป
ไอตัวอะไรวะ
ไอ้แพร ลุยฟ้าไอ้ลุยสาว วันนั้นตาดอนเขาก็สอนบอกว่าเราต้องรู้จักแบ่งให้คนอื่นเขาด้วยนะ
โอ้ลูกสารมันเหมือนมันใส่อดใส่อยากมันแย่งกินที่บ้านที่มาอย่างเงี้ยนะมันก็ใส่
มันไม่แย่งกินหรอกมันขอเขาเลยลุงดำอยู่ๆมันไม่ขอน้าดิวหนูอยากกินโดนัทไอ้ดิวก็เลยบอกว่าไปเอาตังมา
อะไร เหรอ
เออมันก็ไม่เอามันบอกถ้างั้นหนูไม่กินแล้วเออไม่กินก็ไม่ให้ไม่มีใครให้มันเลยนะ
อุ้ย
ดัดนิสัยมันไงลุงดำขนาดเขาให้ขนมมันไปแวบๆนะบอกมาขอกินหน่อยมันไม่ให้เขากินนะมันห่วงเขาอะเอาคิดเอา ขนาดสอนจนไม่รู้จะสอนยังไง
ครับ วันนี้คัน Mermaid นะครับ
ดัดนิสัยมันไม่ได้หรอก
Mermaid ลอกบีจีครับผม
มันจะโตขึ้นมันจะไปอยู่กับคนอื่นยาก
มันเป็นยังไงอะดอนตัวเนี้ย
ตายวะ
เออดูมันขับวนไอ้กาเลยนะ
ฮะ เอ้ยไอ้กระชังถือไว้ก่อนไม่ได้เดี๋ยวข้าสู่กระชัง
อุ้ยตะเพียนว่ะไอ้กา
ไอ้กา
โอ้ไอ้กาใหญ่
ตัวใหญ่
โอ้ยใจเย็นใจเย็น เชิญผมขึ้นตัก เรียบร้อยครับผม
โอ้ยกาใหญ่
เหนื่อยอะ
เรียบร้อยครับผม
ของ
เหนื่อยไม่ใช่
โครงบาน
ปลาเหนื่อยนะคนเหนื่อย
ไปครับ พอได้แล้วครับ
เชี่ยแม่งมุมนี้มองไม่ได้เลยเหรอ
น้อง
ไอ้กล้องเก็บคันพี่หน่อยดิ
อันนี้ก็เป็นหลังแพนะครับผมมาตีหลังแพทิ้งไว้4คันนะครับตรงห้องครัวเลยนะครับลองมาตั้งท่าตีดูครับถ้าใครได้ไปนะหลังห้องครัวเนี่ยมันจะมีไม้ยื่นออกไปนะครับลองมาตั้งท่าตีดูเขามีตัวดึงอยู่ครับผม
นี่เก็บคันนี้แล้วลูก ไปถือมาถืออัดได้ปะ เอาวาง ขึ้นมา เดี๋ยวไปไป
พี่ลองใส่หมวกลงไปดีร้อน
ขาหัวร้อนไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าวก็ถุงเท้าไม่เอามาล่ะ
ขมเอาเลย
อ่านแล้วครับไป เยี่ยมก่อนดิ เยี่ยมก่อนเยี่ยมก่อน ไหนข้างไหน
เก็บอันนี้เอาดิ
เจ็บปะเจ็บไหม กาเหรอ
กาเก็บเลยการระวังนะวาวค่อยๆนะเดี๋ยวดูก่อนไปทางไหน
กาบินมาไวๆ
กัดทางนี้ทางนั้น
เกาะต้นโพโผล่มาต้นไทร
โดนปะ แล้วผมก็ เฮ้ยกันวิ่งเข้าหากัน เดี๋ยวพันยังไงวะนะพี่อ่ะรับ หลุดไหม เที่ยวหนึ่งโอเคสวย กัดลงมาทางนี้
เอาสวิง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 มา
นี่ไง
เอาพี่ค่อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้กัดก่อนให้กัดไปนี่
ก็นะ
กัดต้องเข้าไปฝั่งโน้น
เข้ามาฝั่งนี้ข้างบนนี้
ก็ให้น้องถือกล้องนะครับก็จะถ่ายไม่ตรงมุมบ้างอะไรบ้างนะครับนะ ยังไงก็อย่าว่ากันนะครับมือใหม่หัดถ่ายครับผมก็เพิ่งหัดทำคลิปใน
อ๋อ
YouTube ให้ดูกันนะครับ
เข้าไปไหม
เฮ้ย
เฮ้ยมันอะไรวะ เฮ้ยพี่ลองไหมเฮ้ยนี่คนนี้ทำงานแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มองไม่เห็นนะฝั่งเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องตัก ใจเย็น ติดไอ้นี่เหรอ
อืมไอ้คันนี้แน่เลย
ไปมา
ไม่ยอมวะ
โอ้โหพันกี่เส้นวะนั่น
กดวะเฮ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ไปเลยไปเลยปล่อยมัน ปล่อยมันได้ให้มันวิ่งไป
จัดไปครับอีกามาแล้วครับอีกามาไวๆครับ
มันหามันหาปล่อยมันปล่อยมัน สวย
ได้ไปแล้ว สวยงามตามท้องเรื่อง
มันเดินไป
โอ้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  หยอก
จบจากหลังแพนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าแพต่อเลยครับวิ่งไปวัดหน้าแพกันต่อเลยครับผม
มาดึกเดือกจังอ่ะ
วันนี้
ใหญ่ปะเฮ้ยปักโอ้นิ้งใหญ่นิ้งใหญ่
ได้ไหมอ่ะ
นี่ก็ไซส์2โลนะครับเป็นส่วนมากนะครับ
ร้อยร้อยครับ ดูท้าก่อน
2โล2โล2นะครับโลกว่าก็จะพอมีนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผม
ไปไม่ได้เอ้ยอย่าเพิ่งอ่ะอย่าเพิ่ง แป๊บนึงนะใจเย็น สวยงามครับ โอ้โห ปล่อยเลยครับอ่ะ ปล่อยเลยครับ
ปล่อยแล้วนะ
ปล่อยเลย
นะครับถ้าการตั้งท่าแบบผมเนี่ยมันก็จะตักปลายากนิดนึงนะครับแต่มันจะสังเกตปลากินง่ายนะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดของน้าๆแต่ละคนนะครับผม
โหลยวะนี่ไงที่เราตามหาว่าใช้นี่ป่ะ
โลนึง
ตอนเย็น
กินอย่างกับปลานี่เลย
ก็ผมบอกแล้ว
ปิดกล้องปิดกล้องพอแล้ว
ก็ขอสรุปทริปนี้ไว้นะครับเหยื่อลุงจงหัวตาลนะครับลำบ่มนะครับ อย่างละ3โลผสมกันขนมปัง2กิโลนะครับพร้อมตีได้เลยนะครับผม ปลาที่ได้ก็เดี๋ยวมาดูกันครับผมก็จะเป็นปลานิล สัก10กว่าหางนะครับแล้วก็ไอกาสัก10หางนะครับผมนอกนั้นก็เป็นหมอเปปลาตะเพียนใหญ่กินช่วงกลางคืนนะครับไม่ได้ถ่ายเก็บไว้นะครับแต่ดูตะเพียนนะครับซ้ายมือนะครับตัวใหญ่ นะครับทริปนี้เป็นทริปที่2แล้วครับผมทริปแรกเนี่ยเราก็ฟันยี่สกใหญ่กันไปแต่ทริปนี้ไม่มียี่สกขึ้นเลยนะครับ ยังไงโอกาสหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากๆครับทุกท่านยังไงกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม